สวัสดีจ้า เพิ่งเลิกงานพี่น้อง วันนี้เรามาสไตล์ชาวสวนนะคะ ลูกชาวสวนก็ใส่เสื้อผ้าสไตล์ชาวสวนนะคะ <laughs> เลิกงานพี่น้อง มาเด้อกินอะไรคะ ตำถั่วกับปลานิลทอดพี่น้องยั่วๆน้ำซุปเนาะ เพราะว่าหลายใหญ่ห้างมาเด้อกินก่อน ซุย love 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 เพื่อนๆทุกคนนะคะ love love ไปเถอะ ถั่วพูพี่น้อง เขาเลยเรียกที่เจ้าว่าถั่วพูเนี่ย เขาเอาเขาจะเอาไปเฮ็ดยำแซ่บบ่ค่ะ ส่วนมากเขาจะกินกับ ตำบักถั่วกับป่นกับแจ่วพี่น้อง ไม่ได้ไปยำดอก อืม ครับ น้ำซุปพี่น้อง แซ่บ รู้ไหมวันนี้มันขาดอะไรเป็นหนึ่งอย่าง กินจนจะหมดกิบแล้ว ฉันก็ต้องคู่กับเธอเธอก็ต้องคู่กับฉัน แต่วันนี้ฉันมาคนเดียวขาดเธอ เดียวดายมิตรส่วนขาดสองพี่น้อง วันนี้ฉันไร้คู่ <laughs> สโลแกนวันนี้ฉันไร้คู่ ไร้คู่อะแซ่บคือเก่าพี่น้องเพราะว่าหิว ใครมาเห็นคลิปก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ ไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ love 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 เพื่อนทุกคนนะคะที่กดติดตามให้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ